พื่อนรักสองคนต้องการเป็นญาติกัน แอบจัดการแต่งงานให้ลูกชายที่เป็นสูตินรีแพทย์ และลูกสาวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ทั้งที่ทั้งสองยังไม่ได้เจอกันอย่างเป็นทางการ ทั้งสองก็มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกันอย่างน่าประหลาด เช้าวันรุ่งขึ้น เด็กสาวมองรอยแดงทั่วตัว ก็คิดว่าผู้ชายเมื่อคืนคงไม่สะอาด ดังนั้นเธอจึงแอบมาตรวจที่โรงพยาบาล นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏว่าทั้งสองได้พบกันอีกครั้งในฐานะคนไข้และแพทย์ ชื่อ เจียงหวี อาการ ฉันมีผื่นแดงขึ้น ช่วงนี้กินอะไรมาบ้าง หรือสัมผัสอะไรที่แพ้ ฉันเมื่อวาน เนื่องจากเด็กสาวเพิ่งเจอเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรก มันยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูด ได้แต่ทำท่าทางประกอบ หมอเข้าใจความหมายของเธอในทันที ก็เลยถามเธอว่าบรรลุนิติภาวะแล้วหรือยัง เด็กสาวถอดการปลอมตัวออกทันที เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่เป็นผู้ใหญ่คือคุณหมอดูประวัติคนไข้ให้ดีๆนะคะ จากนั้นก็เปิดบาดแผลที่ไหล่ขึ้น ทำให้คุณหมอรู้สึกสนใจขึ้นมาทันที ก็เลยเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดทันที ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ พอเห็นก็ตกใจ ไม่คิดเลยว่ารอยที่เด็กสาวจะเหมือนกับผู้หญิงที่เขาเจอเมื่อคืน เหมือนกันเป๊ะ ตอนนั้นเอง บนไหล่ของเด็กสาวไม่รู้ว่ามีแมลงสาบโผล่มาจากไหน ทำให้เธอกลัวจนต้องยืนขึ้นทันที ทำให้คุณหมอไม่ทันได้ตั้งตัว มือไปอยู่ผิดที่ การกระทำนี้ทำให้เด็กสาวเข้าใจผิดว่าคุณหมอเป็นคนลามก ต่อยเขาชุดใหญ่ หลังจากต่อยเสร็จก็ออกไปเลย ปรากฏว่าตอนที่เด็กสาวจ่ายค่ารักษา เงินในบัตรรูดไม่ออก หลังจากโทรหาแม่เธอถึงได้รู้ว่าบัตรของเธอถูกระงับ เพียงเพราะสาวโพสต์ภาพที่ไม่เหมาะสมทางออนไลน์ ที่แท้ เมื่อวานนี้เพราะแม่แอบมั่นหมายให้เธอ เด็กสาวจึงทะเลาะกับแม่ท่านทีหลังจากที่รู้ เพื่อยกเลิกการมั่น เธอจึงให้เพื่อนสนิทหาอึนกุยมูชายให้ คิดจะใช้ข่าวเรื่องชีวิตส่วนตัวที่ยุ่งเหยิงของตัวเอง เพื่อให้ฝ่ายชายถอนมั่น ไม่นึกเลยว่าการดื่มเหล้าจะทำให้เกิดเรื่อง เธอมีอะไรกับผู้ชายแปลกหน้าโดยไม่รู้เรื่อง วันรุ่งขึ้นเธอจึงฉวยโอกาสตอนที่ผู้ชายหลับแอบถ่ายรูปตอนนั้นเอง เพื่อนเพิ่งส่งข้อความมา บอกว่าเธอเข้าห้องผิด เด็กสาวดูหมายเลขห้องอย่างละเอียดด้วยความประหลาดใจ เพิ่งจะรู้ว่าเธอเข้าใจผิดคิดว่าห้อง 999 เป็นห้อง 666 เด็กสาวที่ถูกแม่ตัดเงิน เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง ได้แต่มาสัมภาษณ์งานติวเตอร์ที่บ้านคนรวย สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นติวเตอร์ค่ะ ฉันชื่อเจียงหมี่ค่ะ ฉันอายุ 21 ปีค่ะ วุฒิการศึกษาสูงสุดคือปริญญาโท จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา นี่คือรางวัลและใบรับรองของฉันค่ะ เอาออกมาจากไหนเนี่ย อายุ 21 ปีมาเป็นอาจารย์ของฉัน จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้รับใบรับรองมากมายขนาดนี้ โอ้โห คุณนี่เอง คุณคือคนเมื่อเช้านี้ หมอโรคจิต ขอโทษด้วยนะคะ เมื่อเช้าเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณอา คุณเมื่อไหร่ ข้างนอกมีข่าวเสียหายขนาดนี้ แย่แล้ว หรือว่าจะเป็นผลกระทบจากเมื่อคืน อาจารย์เจียง วันนี้คุณดูไม่ค่อยสบายเลยนะคะ ช่วงมีประจำเดือน คุณอา มีผู้หญิงด้วยเหรอที่เข้าใจผิดว่าคุณเป็นคนลามก ฉันจะต้องบอกยายให้ได้ ขอโทษค่ะ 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 คุณหมอฉี ฉันไม่รู้ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนรีเวชจริงๆ อาจารย์เจียง ผู้หญิงที่ตามจีบคุณอาของฉันตั้งแต่เด็กจนโต สามารถต่อแถวจากใต้ไปเหนือเมืองได้เลย เขาไม่ใช่คนลามก อย่าเข้าใจผิด เขาแค่สนใจแต่เคสที่ยากๆ วันนี้ที่โรงพยาบาล ขอโทษด้วยนะคะ คุณเพิ่งต่อยฉัน เราหายกัน ขอบคุณค่ะ คุณฉี คุณเป็นผู้ใหญ่ไม่ถือสาคนเล็กๆ ฉันจะไม่ทำเรื่องโง่ๆอีกแล้ว อันนั้น เรื่องสัมภาษณ์ อันนี้ คุณต้องถามคุณอาของฉัน เขาเป็นนายทุน งั้นก็คุณแล้วกัน ไม่ใช่มั้งคุณอา คุณยังตกลงจ้างเธออีก ไม่เห็นเลย คุณนี่มัน ฉันขอพูดเรื่องไม่ดีไว้ก่อน ลูกศิษย์ของฉันล่ะ ปกติค่อนข้างร่าเริงและฉลาด ปกติค่อนข้างร่าเริงแต่ก็ซื่อบื้อ คุณต้องสอนเธอให้ดี ถ้าสอนดี เงินเดือนจะขึ้นให้คุณ เป็นการตอบแทนคุณ ขอบคุณค่ะ เจ้านาย ฉันจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนรู้จากเธอให้ดี เข้าใจแล้ว เธอเป็นผู้หญิงคนนั้นในคืนนั้นหรือเปล่า ลองอยู่ดูก็รู้เองอาจารย์เจียงคุณไปเรียนต่างประเทศตั้งหลายอย่าง ไม่ได้มีเวลาเดทเลยเหรอคะ หรือว่าคุณยังไม่ได้จูบแรกเลย ตั้งใจเรียนไป อย่าสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่น ตอนนั้นฉันยุ่งมากตอนเรียนต่างประเทศ ไหนจะมีเวลามาเดท จริงด้วย ไม่ถูกสิอาจารย์เจียง คุณอายุ 21 ปี จบจากฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาเรียนต่างประเทศ 4 ปี นี่มันตรงกับคุณน้าของฉันเลยนี่ คุณอา คุณน้าชื่ออะไรเหรอคะ เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ควรก้าวก่าย หรือว่าคุณไม่รู้จักชื่อคุณน้าของฉันด้วยซ้ำ คุณไม่รู้ใช่ไหม กินก็ยังอุดปากคุณไม่ได้ เสี่ยวหยงคุณแต่งงานแล้ว ไม่นั่นไม่นับ นั่นเป็นเรื่องไร้สาระที่ผู้ใหญ่ในบ้านทำ ไม่นับ คุณตั้งใจเรียนรู้จากอาจารย์เจียงให้ดี พวกคุณอายุเท่ากัน เธอยอดเยี่ยมขนาดนั้น คุณเพิ่งอยู่ปี2สอบตกตลอด ยินดีด้วยนะ ผิดหมดเลย ฉันจริงๆไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร แม่ ที่แม่หาให้คราวก่อน ภรรยาคนนั้นชื่ออะไร ชื่อเจียงเย่ไป ทำไม ในที่สุดลูกก็คิดได้ อยากจะเข้ากันได้ดีกับคนอื่นแล้ว ดูเหมือนจะไม่ใช่เจียงหวี่ แม่ ฉันแค่ถามเล่นๆ แม่แอบไปจดทะเบียนสมรสโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน แม้แต่ฉันกับผู้หญิงคนนั้นยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย และไม่มีพื้นฐานความสัมพันธ์ใดๆ ฉันต้องหย่ากับการแต่งงานนี้ โอ้ย ความรู้สึกนี่ต้องค่อยๆปลูกฝัง แล้วก็กำไลหยกที่ทวดของฉันไปเรด้ามาให้ฉัน ฉันให้เธอไปแล้ว การแต่งงานนี้ถึงลูกจะไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ อะไรนะ สิ่งของล้ำค่าขนาดนั้น แม่กลับให้เธอไป ถ้าลูกอยากได้คืน ก็ไปเอาคืนจากเธอเองสิ อ้อ ฉันจองโต๊ะที่ร้านกาแฟไว้ให้พวกเธอแล้วนะ ไปพบเธอสิ ฉันส่ง location ไปให้เธอแล้ว แม่ ค่ะ โชคดีที่ก่อนไปต่างประเทศฉันปิดบังแม่ไว้ และซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆให้ตัวเอง ตอนนี้ก็ไม่ถึงกับไร้บ้าน ฮัลโหลมีอะไรเหรอ เจียงเจียง ในกระเป๋าของเธอมีกำไลหยกมรดกตกทอดที่แม่สามีให้ อะไรนะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ ลองดูสิ แม่ของมีค่าแบบนี้ คนอื่นกล้าให้เธอก็กล้ารับเหรอ ไม่ได้ฉันต้องคืนมันไป ของอยู่ไหน มันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผู้ใหญ่ ถ้าเธออยากคืนก็ไปคืนเองนะ ฉันส่ง location ไปให้เธอแล้ว ค่ะ แม่ พี่หัว เย่ฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวหรานพูดอะไรไร้สาระเนี่ย และถือโอกาสนี้พูดให้ชัดเจนกับผู้ชายคนนั้น เสี่ยวหราน สามีเธอใส่เสื้อผ้าสีขาวที่โดดเด่นที่สุดในฝูงชน เธอมองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นใคร ใส่เสื้อผ้าสีขาวที่โดดเด่นที่สุดในฝูงชน เสี่ยวชีพูดว่า สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นลูกชายของป้าโจใช่ไหมคะ เสี่ยวชีพูดว่า ใช่ผมเองครับ แม่ของผมแซ่โจ ผู้หญิงที่ก่อไฟเองก็ต้องดับเอง ให้ฉันคิดสักครู่นะ แม่ของคุณแซ่โจจริงๆเหรอ ใช่ น่าสนใจ คุณเป็นคนแรกที่กล้าพูดเสียงดังใส่ฉัน ตอนนี้ ทันที เดี๋ยวนี้ กลับบ้านไปมีลูกกับฉัน ปากบอกว่าไม่ แต่ร่างกายซื่อสัตย์มาก เสี่ยวจู่พูดว่า โอ้พระเจ้า ไม่เคยเจอผู้ชายหน้าขยะแขยงแบบนี้มาก่อน โอ้ย เฮ้เฮ้คุณเป็นใครกล้ามายุ่งเรื่องครอบครัวฉัน เธอเป็นภรรยาผม ให้ฉันอธิบายให้ฟังนะ การทำความรุนแรงในครอบครัวต่อผู้หญิงก็ผิดกฎหมาย ฉันไม่รังเกียจที่จะรายงานแทนภรรยาของคุณ หมอฉีคือฉัน ฉันคือเจียงหวี่ หมอฉี ฉันจำคุณได้ คุณเคยรักษาแฟนสาวของฉัน คุณเชื่อหรือไม่ ฉันจะร้องเรียนคุณ ฉันจะทำให้คุณถูกไล่ออก เดี๋ยวก่อนทำไมคุณยังมีแฟนอีกเหรอ ทั้งภรรยาและแฟน การนอกใจในขณะที่แต่งงานก็ต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวข้อง คุณเดิมพันกับอาชีพของคุณเอง อาชีพของฉัน ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถสั่นคลอนได้ง่ายๆ มีเวลามาจีบผู้หญิง สู้ไปโรงพยาบาลลงทะเบียนตรวจดีกว่า รักษาสมองของคุณ ใช่เลย ไป ไป ได้เลย รออยู่นะ ไม่ได้ฉันยังต้องไปจัดการกับเขา คุณเป็นอะไร ฉันเพิ่งแพลงเท้า เท้าของคุณต้องทายา ฉันจะช่วยคุณจัดการ ไม่เป็นไร บ้านฉันอยู่ข้างหน้า เดินอีก2 ก้าวก็ถึงแล้ว ค่ะ หมอฉี ลุงและครูเจียง มา หมอฉี ไม่เป็นไรค่ะ ครับ ก่อนหน้านี้ฉันเข้าใจผิดคิดว่าคุณหมอฉีเป็นพวกโรคจิต คนโรคจิตไหนจะทำแบบนี้ล่ะ เขาเป็นคนดีและซื่อสัตย์อย่างชัดเจน เจ็บไหม ไม่เจ็บ ขอบคุณนะคะ ครับ คุณหมอฉี ถ้าไม่มีคุณ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงวันนี้ คุณต้องการเงินมากหรือ แล้วทำไมถึงหาคนที่อายุมากกว่าคุณมากขนาดนี้ เฮ้อก็เป็นคุณลุงเหมือนกัน ถ้าพี่สาวหัวบอกให้ฉันแต่งงานกับคุณหมอฉี ฉันก็ยินดีนะ ไม่เอาคิดอะไรเนี่ย เจียงเงยหวี เสี่ยวเสี่ยวบอกแล้วว่า คุณหมอฉีมีภรรยาแล้ว ห้ามคิดแบบนี้กับเขา คุณไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ฉันต้องการเงินจริงๆ โอ้แต่ฉันไม่ใช่ ถ้าคุณต้องการเงิน คุณสามารถบอกฉันได้ คุณยังเด็ก อย่าขายร่างกายเพื่อเงิน ฉันก็สามารถ ให้คุณยืม คุณหมอฉีดีกับฉันจัง แต่มันก็ใช่นะ ฉันอายุเท่าลูกสาว ลูกชายของเขา เขาคงเห็นฉันเป็นเด็ก เฮ้อพอดีฉันก็จะฟ้องหย่าเหมือนกัน ถ้าคุณต้องการ เราสามารถทำด้วยกันได้ จริงเหรอเฮ้อ ดีจังเลย จริงๆ ขอบคุณนะคะ ครับคุณหมอฉี ไม่เป็นไรค่ะ ครับ ทำไมถุงนี้ดูคุ้นๆจัง ฉันเหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่